ที่ไมค์อย่างเดียวเป็นมันที่ Facebook เลย
ไม่ได้ก็ต้องจ่ายให้ 4,300 ล้านนะคะก็อย่างที่คุณนิชนันบอกไป
อัปเดต
สงสัย
เข้าพื้นที่ล่าช้า2 ปี
จนกินข้าวไม่ต่อเนื่องจนไม่อร่อยแล้วเนี่ย
ปีที่แล้วทำไม
ไม่ได้ก็ iPhone 15
ที่เราบอกว่ามัน
จริงเหรอ จริงเหรอลุงเอางั้นเลยเหรอ
เงินนอกเยอะขึ้นแล้วตอนนั้นมีเรื่องของอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
รัสเซียยูเครนใช่ได้ใช่ไหมทับถมเข้ามาปัญหามันก็เลยเป็นเหตุผลนี้เมื่อ
ไหนดูดิ
มีการยื่นหนังสือไป
สวัสดีค่ะ test test นะ test อะไรฟังก์ชัน ไลฟ์สดอยู่นะมัน มีปัญหาอยู่ ถ้ายังไงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ
การกำกับกิจการ
โอเค
นะคะเดี๋ยวก็ เอามาทำอะไร
กินข้าวไม่อร่อยแล้วเนี่ย จะอิ่มแล้ว อยากกินน้ำพริกเผา
ถามว่าปตท.จะยังไง
มาเปิดเพื่อ test ระบบแหละ
คือยืดเยื้อมาแล้วเนื่องจากปตท.ยื่นอุทธรณ์ ใช่ค่ะแล้วให้เหตุผลว่านี่บอกแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
พ่อกับแม่รอ อยากสอยมะม่วงมาก่อน
ของเอกชนนะซึ่งทางปตท.ต้องบริหารความเสี่ยงค่ะในการจัดการไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาครัฐเลยคือปตท.ต้องเป็นผู้ที่
1 2 3
ตามหาก๊าซแหล่งเอราวัณทั้งที่ตัวเองเข้าไปไม่ได้ก็เลยต้องมีการดำเนินการกับเจ้าเดิมเพราะคุณหาไม่ได้เราก็หาจากอื่นเนี่ย
น้ำพริกเผา
เพื่อไปใช้
กินข้าวไม่หมดจานเลย Facebook มีปัญหาระบบเสียง
ส่วนลด
มีปัญหา
เชฟรอนคืนมาเอกชน
ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยนะ
เขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับรัฐเลยนะ 4,300 ล้านแต่ว่าอยู่ดีๆกกพจะมาขอไปแต่คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ย
ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยนะ
ครั้งแรกของปตท.ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดขึ้นเช่นเดียวกันในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะคะปี 65 รัฐบาลได้มีการ
โอเคเข้าใจได้
พิเศษในการสนับสนุนเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเดือนละ 1,000 ล้านนะคะ3 เดือนก็รวมประมาณสัก 3,000 ล้าน ส่งไป
โอเคเข้าใจได้
นอกจาก 4,300 ล้านที่บอกไปเรื่องของ short sell เนี่ยที่เราคุยกันอยู่เนี่ย shortfall ค่ะขออภัย กลับไปก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของการไปช่วยเรื่องของค่า FT อีก 6,000 ล้านแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือไม่ได้พูดถึงเรื่องของเงินสดโดยตรงนะแต่ว่าปตท.เนี่ยต้องไปบริหารจัดการก๊าซในอ่าวไทยเพื่อที่จะช่วยลดต้นทุน
โอเคเข้าใจละ
สู่ระบบกระแสไฟฟ้าของประเทศไทยใช่ค่ะก็ปตท.เนี่ยถูกจับตาดูอย่างมากนะคะ
หูดีนะเนี่ย
นำเอาก๊าซเนี่ยมาใช้บริหารจัดการแหละว่าจะส่งเข้าไปยังโรงงานปิโตรเคมีอย่างไรเอามาใช้ผลิต
เทสระบบอยู่นะคะ
ประชาชนต้องแบกรับค่าไฟ ซึ่งวันนี้
ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยนะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก
FC อยู่ไหนเอ่ยมาช่วยหน่อย
เรื่องเงิน 4,300 ล้านใช่ไหมคะส่วนเรื่องที่2ค่ะคุณผู้ชม
แค่หนึ่งคอมเมนต์
พูดถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างค่าไฟให้ปตท.เนี่ยไปทำลักษณะของการ pool price ของแก๊สนะคะแก๊สซึ่งถูกตั้งคำถามว่าทำไมเวลาส่งฟีดไปที่ปิโตรเคมีเนี่ยถูกกว่าส่งถูกแต่เวลาส่งมาให้กฟผ.เนี่ยคือส่งแพงคำต ก็คือว่าที่เขามีการพูดคุยกันนะบอกว่าโดยปกติแล้วเวลาก๊าซเนี่ยมา ท่อเนี่ยค่ะที่ส่งไปที่โรงงานปิโตรเคมีเนี่ยมันส่งตรง มันก็เลยทำให้ต้นทุนนั้นถูกกว่า แต่ว่าคุณต้องไปบริหารจัดการเฉลี่ยกันสิคือมันไม่ใช่เรื่องของต้นทุนที่คุณจะมาบอกเราแต่ว่าในกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวภาระทั้งหมดจะอยู่ที่คนเหล่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ทุกอย่างนะคะ
ปลานิลทอด
ดร. ประเสริฐศรีสุขประเสริฐก็จริงๆแล้วเค
ข้าวคลุกน้ำพริกเผา
ยเป็นกรรมการเคยเป็นบอร์ดอยู่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานกรรมการนะคะแล้วก็โฉมหน้าต่างๆที่เราคุ้นเคยกันดีนะก็มีอยู่หลายท่านด้วยกันก็ลุ้นกันแล้วกันว่าสุดท้าย
รอหน่อยนะ
1,300 ล้านนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ว่า
จะเสร็จแล้วรอได้ไหม
ก็เห็นได้ชัดที่สุดตอนนี้เนี่ยคือหุ้นของปตท.ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือปรับลดลงนี่ถ้าหากมีการจ่าย 4,300 กว่าล้านนะก็บอกว่าจะกระทบเรื่องของรายได้หรือว่าเงินหรือว่าปตท.เนี่ยคือมันจะหายไปประมาณ 5% อันนี้
พ่อนั่งเล่นดูน้ำตกดูบรรยากาศที่บ้านอยู่
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามช่วงที่2ของรายการฐานทอล์กเราจะมาตั้งคำถาม
นะตามเพื่อนๆ
หรือว่าการขาย
FC ขาประจำก่อน
ขายทั่วโลกเลยนะคะ
ก็อยากทดลองระบบ
เอาโครงการนี้เอาโบชัวไปเลยไปนั่งพูดให้ฟังในรายละเอียดหรือว่าไส้ในเนี่ยเมื่อวาน
ตามมาเร็ว
นะคะก็ฐานเศรษฐกิจและฐานดิจิทัลมีการจัดสัมมนาขึ้นข้อมูลเนี่ย Exclusive มากๆอยากจะให้คุณผู้ชมติดตามช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมาคุยกัน
มา พี่แดง
ซึ่งใครมีความประสงค์จะเปลี่ยนโรงพยาบาลด้วยเหตุจำเป็นไม่ได้รับความสะดวกในการไปรับบริการทางการแพทย์สามารถทำได้ผ่าน4ช่องทาง 1. ยื่นแบบการเลือกได้ที่สำนักงานประกันสังคม 2. ผ่านเว็บไซต์ sso.go.th 3. ทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน SSO Connect และ 4. ทำรายการผ่าน Line Official SSO อุณหภูมิจีนลดฮวบหลายพื้นที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งทำลายสถิติในรอบหลายสิบปีและคาดว่าช่วงต้น
เสียงมาแล้วเนาะ
อุณหภูมิในเมืองอีชุนจะทำลายสถิติอุณหภูมิต่ำสุดที่เคยบันทึกไว้ในเดือนมกราคม
เดี๋ยวนะ
1980 ที่ลบ 47.9 องศาเซลเซียสด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติ
เดี๋ยวนะ มือซ้ายมันไม่ถนัด
ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเตรียมแผนฉุกเฉินรับมือกับสภาพอากาศพร้อมกำชับให้เตรียมอุปกรณ์กำจัดหิมะและน้ำแข็งให้เพียงพอและเน้นย้ำให้สำรองถ่านหินไว้ล่วงหน้ารวมถึงการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความ
แท็กใครอีกดี
อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของน้องชายเนี่ยมันก็เป็นข้อกังวลที่คุยกับใครไม่ได้ คืนลุกเข้าห้องน้ำเกือบจะทุกชั่วโมงเลยนะครับ
น้ำ
ดีเลยก็ปวดอีก
เจ๊มีปัญหาว่า Facebook มันแปลกๆกำลังทดสอบระบบอยู่
ทีนะคะ ก็เลยลองซื้อมาให้เขาทาน
กินจนกินข้าวไม่ต่อเนื่องแล้วเนี่ย EP ที่4แล้วเนี่ย รำคาญแล้วเนี่ย
นะครับจากคืน 4-5 เที่ยวก็
ช่วยมาสำรวจ
3 ครั้ง
feedback ให้หน่อยว่ามันโอเคไหม
ก็หลับรวดเดียวทั้งเช้าเลยนะครับ
ไลฟ์อยู่เสียงหาย
ถ้าช่วยสามีเราได้ก็ดีนะคะ
วิ่งไปตั้งค่ามาเขาไม่แบบเขาแบบ
แกะใหม่อัดแน่นเต็มแม็กซ์กับแคปซูลสีขาว 30 แคปซูลใน 1 กล่องจากราคาปกติ 1,490 บาท วันนี้ซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 2 กล่องทันที รวมทั้งหมด 4 กล่อง
หวังว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
1,590 บาทเท่านั้นสั่งซื้อสินค้าโทร 02-113-2222 หรือสมัครไลน์ที่ @happy_shopping สั่งซื้อวันนี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ
ร่วมค้นหาความจริงเจาะลึกปมปัญหาเพื่อหาทางออกให้กับสังคม รายการที่ผู้พิการทางการได้ยินและมองเห็น สามารถชมได้พร้อมกันกับบริการเสียงบรรยายภาพ และบริการคำบรรยายแทนเสียง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 2:45 นาทีวันจันทร์สืบสวนความจริงภาพผู้ชาย5คนกำลังนั่งคุยกันนักข่าวและชาวบ้านเดินไปดูโบราณสถานเขาน้อยภาพบ่อกักเก็บตะกอนเหมืองแร่ในพื้นที่ต้นไม้รก วันอังคารตัวจริงสนามข่าวภาพวาดสีเก่าแก่ ชาวบ้านนับร้อยร่ายรำในงานแสงสีเสียงที่ศรีเทพเป็นมรดกโลกวันพุธเนชั่นพราวภาพพิธีกรเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำตาลยกมือขึ้นไหว้ภาพแรงงานไทยรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่วันพฤหัสบดี
พี่โทรศัพท์พ่อดัง
อาชน
เอาไปให้พ่อหน่อยนะ
ตัวชายใส่เสื้อสีขาวเจอเงินสดในกระเป๋ากางเกงภาพเจ้าหน้าที่ลิงคุยกัน3คนวันศุกร์เนชั่นอาสาภาพมุมสูงเห็นรถยนต์สวนกันขวักไขว่
ฝากหน่อย
ภาพนักข่าวเปิดดูรอยแผลที่หลังของเด็ก ติดตามได้ทางเนชั่นทีวีช่อง 22
ยุ้ยสวัสดีจ้ะ กินข้าวไม่อร่อยเลย มันเพี้ยน เสียงมันโดนตัด มื้อเช้าจ้ามื้อแรก อิ่มแล้วจ้า
เส้นทางหรือว่าโปรเจกต์ที่ทางรัฐบาลกำลังตีปี๊บบอกนักลงทุนทั่วโลกรวมถึงเวลาเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็หนีเอาโครงการนี้ไป present ให้กับนักลงทุนต่างชาติได้ฟังด้วยนั่นก็คือโครงการ Land Bridge นะคะ ฐานเศรษฐกิจและฐานดิจิทัลมีการจัด งาน Go Thailand 2024 Green Economy Land Bridge โอกาสทองซึ่งในช่วงบ่ายเนี่ยเราจะโฟกัสกันที่ช่วง Land Bridge เมื่อวานนี้เวทีเช้าๆอาจจะแบบสบายๆนิดนึงแต่เวทีในช่วงบ่ายเนี่ยเข้มข้น
เทคนิค
ลุกเป็นไฟ <laughs> ดิฉันบอกให้ลุกเป็นไฟ
ใช่
สิ่งที่เราโฟกัสก็คือเราถามนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะ Land Bridge เนี่ยจะเป็นโอกาสทองของประเทศไทยจริงๆหรือไม่โดยท่านปลัดกระทรวงคมนาคมก็ให้เกียรตินะคะมาพูดถึงเรื่องของ Land Bridge ว่าเวลาไปขายดิฉันเข้าใจนะว่าเวลาท่านไปขายเนี่ยท่านขายแบบนี้แหละ ท่านกำลังขายแบบที่เล่าให้เราฟังนี่แหละว่ามันคืออะไรยังไงเป็นยังไงแต่ท่านได้ให้คุณสอนเนี่ยให้ key success หรือว่าสิ่งที่มันจะไม่เหมือนจากโครงการอื่นๆเราเคยมีโครงการปากบาลา เราเคยมีโครงการที่ถนอมทั้งสองโครงการ
เอาเป็นว่าน้ำ
ไม่ได้เพราะอะไรเพราะท่าน
คอย feedback ให้หน่อยนะ
กระทรวงคมนาคมบอกว่า
เจ๊จะเริ่ม test แล้ว
คิดแบบเดิม
เพราะว่า
แบบเดิมๆคือมองเรื่องของการพัฒนา
เจ๊ถามไปไม่ค่อยมีใครตอบมีแต่คนดู เจ๊ต้องการ test จริงๆซีเรียสไม่ขำไม่ขำไม่สนุก
รัฐบาลของ
เพราะว่าเดี๋ยวมันเพี้ยนแล้วมันยาว
มองโครงการแลนด์บริดจ์ที่จะมี
ต้องการ test จริงๆว่าเสียงไมค์เป็นยังไงอะไร
บอกว่าถ้าหากไปคิดแบบเดิมนี่ชนะ เลยมันต้องทำยังไงต้องเป็นแบบ
ใส่ไมค์เข้าไปแล้วมีเสียงไมค์ออกไหมคะ
โมเดลแล้วก็การ
เสียงเป็นลักษณะชัดขึ้นไหม
เน้นที่การ
ช่วยหน่อยนะ
เป็นหลักที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ช่วยบอกหน่อยเสียบไมค์แล้วจ้ะ
ก็คือใครนะคะก็คือคนที่
เสียงออกไหมหรือเสียงหายไป
คือเอกชนนี่แหละ200 ปีนะคะรัฐยังไม่
สวัสดีพี่อำไพจ้ะ
ก่อสร้างด้วยตัวเอง แล้วไปร่วม
ช่วยหน่อย
เวลาพอขึ้นเป็นชื่อ business model เนี่ย คนที่เป็นผู้บริหารจะรู้ดีว่ามันคือกำไร
โอเค
ค่าใช้จ่าย
ไม่มีเสียงไมค์
แต่ดิฉันเข้าใจว่าที่เป็นลักษณะที่พยายาม
ลุงไมค์ผิดอันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอไมค์อีกตัวดิ
คือเป็นลักษณะของ conceptual มากกว่า
มันทำชุดเดียวกันไม่ใช่
จ้ะ
ในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่ต้องเอาเรื่องของ operation
1 2 3
เข้าไปในนโยบายพอแบบนี้แล้วเนี่ยจะมองเห็นเรื่องของการทำงาน
โอเค
ยิ่งขึ้นถามว่าจะสำเร็จยังไง
1 2 3 1 2 3
3อย่างด้วยกันนะคะ
ข้อความขึ้นค่ะ
ปลัดกระทรวงคมนาคมบอกว่าแบบอะไร
เมื่อกี้กึบกับใหม่อีกทีหนึ่งน่าจะดีขึ้นนะน่าจะเป็นที่ข้อต่อเมื่อกี้ข้อต่อค่อนข้างหลวม1 2 3 4
ใช่และยังไงต่อคะแนวคิดค่ะ One Port Two Hub เชื่อมต่อด้วย Land Link
เอาเสียง
ตรงนี้ต้องบอกว่า
เมื่อกี้ไมค์มันไม่กึบกับ
ฝั่งชุมพรกับฝั่งระนองใช่ไหมคะแต่
ไมค์มาแล้วเนาะ
Single Operation คือคน
ไมค์มาแล้วใช่ไหม
คนเดียว
1 2 3 1 2 3ไมค์มาแล้วใช่ไหมจ๊ะ โอเค ไมค์มาแล้วเนาะ
นะคะ
เพราะว่า Facebook มันปรับอะไรหลายอย่างเลยเราสามารถมีลิงก์แนะนำได้ด้วย ไม่เห็นข้อความคนอื่นให้ออกแล้วเข้ามาใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้มันมีฟังก์ชันมีลิงก์ด้วยเดี๋ยวจะขอเอาลิงก์ออกนะ
ของคอนโซเดียม
ลิงก์ตอนนี้ที่แปะอยู่หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้บันอ้วน test เฉยๆนะเผื่อว่าแบบพี่ ตอนนี้เราย้ายเพจไปอยู่เพจสีแดงแล้ว เราเอาลิงก์ที่ปลอดภัยมาวางไว้ให้คือลิงก์นี้ถ้ากดปุ๊บมันจะไปเพจ มันจะพาไปที่เพจ นะคะ นี่พยาบาลอ้วนสภาสาวอวบ เสียงไม่ดังแล้วนะคะ โอเค อ่ะ test อะไรกันอีกดีทีนี้ถ้าเพิ่มประสิทธิภาพเสียงฟังนะ ไม่รู้มันจะมีประโยชน์ไหม ลด เสียงรบกวนรอบข้าง จะกดแล้วนะ1 2 3ฮัลโหล test 1 2 3เสียงต่างไหมคะ อันนี้อยู่ในโหมดลดเสียงรบกวนรอบโดยรอบ1 2 3 4 5 6 7 8ต่างจากเดิมไหม อันนี้กำลังปรับปรุง นะคะระบบประสิทธิภาพแบบละเอียดนะคะ หวังว่าจะดีขึ้นโอเคไหม1 2 3 4โอเคนะคะ feedback ให้หน่อย อันดับถัดไปจะเพิ่มประสิทธิภาพเสียงเสียงมันจะก้องหรือเปล่าไม่รู้กำลังจะกดให้ นับ1 2 3แล้วจะกดแล้วนะ1 2 3กด โอเคฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล test เพิ่มประสิทธิภาพเสียงมีความแตกต่างจากเดิมไหมคะ โอเค1 2 3 4 1 2 3 4เดี๋ยวเราจะแตะเอาลิงก์ออกนะคะ มันจะไปรบกวนหน้าไลฟ์สด ด้วยการซ่อนลิงก์นะคะ ทุกคนกดปิดตรงกากบาท
มากไปกว่า
มันก็จะหายไปแบบถาวร
ถ้าเคยทำงานสน
นะคะ
ก็เรื่อง
มันจะหายไปแบบถาวร
การ
ถ้าทุกคนปิดกากบาท มันจะไม่กลับขึ้นมารบกวนอีก
ได้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
ถูกไหมคะ ถูกไหมจ๊ะ
ไปขายต่างประเทศ
ทุกคน กำลังทดสอบฟังก์ชันการใช้งานของไลฟ์สด
เชี่ยวชาญ
จากมือถือ
มารวมตัวกันแล้วมาประมูลโครงการ
เสียงมันซ่าขึ้นใช่ไหม
ใครที่เชี่ยวชาญเรื่อง
มันเหมือนกล้องขึ้นหรือเปล่าช่วยบอกหน่อยนะ
ฝีเรือ
ว่าดีไม่ดีกว่ากันยังไง
บริษัท A ก็ไปชวน
ดีขึ้นเยอะใช่ไหม
โลจิสติกบริษัท B มาร่วมด้วย
ดีขึ้นเนาะ
หลังจากนั้น
ไม่ได้แย่ลงใช่ไหมตอนนี้เปิดระบบเสียง
หรือว่าท่าเรือที่แบบ
แบบนอกจากใช้ไมค์แล้วเนี่ย ลบเสียงรอบข้างและเพิ่มประสิทธิภาพเสียง
ไปหาไฟแนนซ์
นะถ้าฟังเองแล้วเดี๋ยวมันก้องไงก็ต้องฝากแฟนๆช่วย อ่ะลองดูนะ1 2 3 4ช่วยบอกหน่อยนะ ว่าดีไม่ดีกว่ากันยังไง
บริษัท A ก็ไปชวน
ดีขึ้นเยอะใช่ไหม
โลจิสติกบริษัท B มาร่วมด้วย
ดีขึ้นเนาะ ไม่ได้แย่ลงใช่ไหมตอนนี้เปิดระบบเสียง
ท่าเรือที่แบบ
แบบ โอเค
ต่างๆด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะคือถ้ามองในลักษณะนี้ความเป็นไปได้มีค่อนข้างสูง ไทม์ไลน์ล่ะ อันนี้น่าสนใจไทม์ไลน์นี่น่าสนใจนี่ดิฉันเพิ่งรู้เลยนะว่าเขาจะมีพรบหรือว่ากฎหมายโดยเฉพาะนะคะไทม์ไลน์
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะ
เดี๋ยวไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
มันแบบ เมื่อกี้เสียงมันไม่มาเดี๋ยวมันจะทำให้ Facebook หรือไลฟ์สด Facebook ของเรามีปัญหา กินข้าวอยู่เมื่อกี้อะไรของมันวะเดี๋ยวก็ ระบบเสียงอยู่ดีมันก็ตัดไป โอเคนะพี่พรเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะไปดูก่อนพ่อทำอะไรอะ
อี
ล้างตีนล้างเท้าอะไรดูแต่ไม่รู้
ไปเล่นกับพ่อดีกว่า โอ้ย วันวันพันกว่าเรื่อง
จ่าย
เวลาเจ๊ไลฟ์สดอยากแชร์ให้นะแต่แชร์ไม่ได้สามีจะเห็นจ้า
ราคาค่ะ
อ๋อ
เกิดขึ้นใน
ได้เลยโอเค ไม่ต้องแชร์ก็ได้
2026นี่คืออีก2 ปี
สามีเห็นแล้วมันเป็นยังไงคะสามีเขาเกลียดบานอ้วนเหรอคะ
พื้นที่ดินต่างๆ
สามีเกลียดบานอ้วนเหรอคะ
เริ่มก่อสร้างปี 2026
เราไม่ถูกกันเหรอ เราเป็นศัตรูกันเหรอ บานอ้วนไม่เคยเป็นศัตรูกับใครนะ น้อยมากที่จะเป็นศัตรูกับคนอื่น
นะคะที่จะเปิดให้
เขาเกลียดบานอ้วนเหรอสามีคุณอะ
ดิฉันว่านาน
ถามแบบซื่อๆนะ
ระยะเวลา
ถามแบบซื่อๆ
อะไรเกิดขึ้นระหว่างทางว่าอุปสรรคที่จะทำให้เลื่อนออกไปคือขณะนี้คือตามแผนที่ราชนีบอกว่า
วันนี้แดงทั้งตัว ใช่
จริงๆมันมักจะยืดกว่านั้น
อยากได้
แล้ว
กิฟโบเล็กๆๆๆเหมือนเวียดนามอ่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือและเคย
เมื่อยว่ะ
ที่บริษัทเรือ Dead End Road Commerce เนี่ย คุณพิเศษ เป็นประธาน
จัดปีใหม่ไปแล้วนะไม่จัดแล้วนะบานอ้วนอ่ะ มันมีงานมีภารกิจหลายอย่าง
ไม่ใช่เกิด
ดูดิพ่อกับแม่เล่นอะไรกันพี่ตั้งเก้าอี้ให้หนูหน่อย
พูดถึง ความเป็นไปได้
หนูจะไปนั่งดื่มด่ำ จะไปนั่งดื่มด่ำ หน้าบ้าน กับพ่อกับแม่ไฮ สวัสดีจ้า
แอดมาสอย มันได้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรอะ
ก็สอยมะม่วงเลยให้แอดสอย
มะม่วงจะสอยบ่มละ ไม่ทันละ มันจะกัดหมดละ
มันนวลเลย
ลุงแอดออกมานี่เร็ว พ่อตาแม่ยายเรียกเอาเก้าอี้อันนี้ไหมด้วยหนูยืนไม่ไหว พ่อทำอะไรจ๊ะ ทำเล็บเหรอหามา ฉันนะโอ้โหลมเย็นว่ะ
เดี๋ยวนี้ ไหนลองสักหน่อยดิ
เดี๋ยวจะไปอยู่ที่เพจพยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์นะ แต่ตอนนี้ก็คือพ่อกับแม่ทำสวนนั่งเล่นกัน ลมเย็นค่ะลมแบบหนาวอะแต่ไม่หนาวมากหรอก อันนี้ทำเอ้ยดีว่ะทำเล็บทำ เดี๋ยวมันก็จะลมขึ้นไปเรื่อยๆ แฟนนะ นี่
เจ็บขาตรงนี้นะ
เคหนูขอโทษหนูซื้อให้ใหม่
นั่งได้ไหม
ฮะ
พวกคนตัวเล็กเขาก็นั่งได้
แม่ต้องมาลองสักครึ่งวัน
แม่มาลองให้หน่อยเจ็บแหละลุงแอดบ่น เดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่ขอโทษ
เอาไว้รับแขกได้ไม่เป็นไร
ไม่คนตัวเล็กนั่งได้สบาย
มายกมางี้ดิลงมานั่งนี้
ยกให้แม่
เพื่อนเขาไปยำนะไม่ได้
แม่ขาใหญ่จะเบียดขาเวลานั่งนานๆ
มันตัวเล็กได้พวกตัวเล็กอ่ะ ดีละได้เอาใส่รถไปเวลาปิกนิกได้
ไอ้นั่นเป็นฝรั่งอาบแดดด้วยเนี่ย ไอ้ลิงเลิฟอ่ะ
โอ้สบายมาก
เจ็บตรงขาใต้หัวเข่ามากไหม
ไม่เจ็บ ไม่
ตรงเนี้ยเนี่ยใต้ขาเนี่ย
นั่นแหละ
เจ็บมากไหม
ไม่เจ็บ
เขาบอกรับน้ำหนักได้150 โล
สบายมากเลยเอาใส่รถไปแล้วทะเล
เดี๋ยวนี้นั่งใช่ ไม่เขาอันนี้หนูดูรีวิวมาแล้วว่ารับได้ถึง150 โลเล็กกระทัดรัดแต่แข็งแรง
รัก ง่ายดี
เห็นไอ้ตุ๊กมานั่งบอกเจ๊ไม่งนเงี้ยเลยดีว่ะก็159 149 บาท
เอาขึ้นมาตัว
ค่าส่งแล้วเป็น178 บาทต่ออัน ไม่แพงนะ
มันเก็บกองไม่ได้แล้วงัดออกมานั่ง
อย่าหาว่าปีใหม่แจกอันนี้เป็นของขวัญยังได้เลย
ใช่
แจกไป
ตัวละตัวละตัวเนาะ
<laughs> ใช้ได้จริงด้วยแข็งแรงนะ เวลาไปไหนมาไหนมันสะดวกดีมันยุบแล้วเหลืออันเล็กนิดเดียว
ประจำ
แม่ลองยุบดิยุบเหลืออันเล็กนิดเดียวเอง ไอแอนมันยังพกให้ลูกเลยเห็นปะ ถูกดีกว่าแต่ว่าลุงแอดแกบ่นว่าเล็กแกอยากให้คนอ้วนนั่งสบาย
วันนั้นเขาต้องไลน์มา เพื่อให้ออนทัวร์คุยไม่ได้รักปู่รักยาดม
ตรงไหน
ฮะ เดี๋ยวลูกขอปิดไลฟ์ก่อน อันนี้จะทำสปาเท้ากันว่างั้นเถอะ
เออไม่ต้องละมานี่เลย
ต้มอะไรไว้
เอาอีกแล้ว
ต้มมะเขือไหมไหม
ไฟไหม้แล้วแม่
แล้วทำไมไม่มา ไม่ให้ไปปิดไฟก่อน
เหมือนปิดแล้วนะ
โอ้ย
แก๊สวันหมด
เอาจุ่ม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 
เอาไปใส่มะม่วงเอ็มไปใส่ม่วง
ลุงแอดต้องเป็นคนสอยบาดอ้วนเป็นคนถ่าย
เอาพ่อแม่ดิ
เฮ้ยให้เอ็นสอย
เดี๋ยวขอไปถ่ายไปไลฟ์